วันนี้ทองคำน่าจะต้องไปจับตาเรื่องของกระแสการตอบโต้ของอิสราเอลต่ออิหร่านต้องบอกงี้ก่อนนะฮะแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะฮะอิหร่านเนี่ยมองเรื่องของการไปโจมตีตัวสถานกงสุลนะจริงๆสถานกงสุลสถานทูตอะไรเงี้ยต่อให้มันอยู่ประเทศอื่นก็ตามนะอยู่ในซีเรียกรุงดามัสกัสแต่ว่าถ้าไปโจมตีในนั้นนะแล้วโดยเฉพาะยิ่งมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเสียชีวิตด้วยเนี่ยเขาถือว่าเป็นการโจมตีแผ่นดินประเทศเขาเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ในสถานทูตเนี่ยมันเหมือนเปรียบเสมือนนะเป็น symbolic เนาะเป็นพื้นที่ของประเทศนั้นๆนะฮะงั้นไปโจมตีแบบนั้นเหมือนการโจมตีอิหร่านโดยตรงงั้นการตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยก็คือว่าเป็นการเขามองว่าเจ๊ากันก็คือยิงขีปนาวุธมานะฮะทดสอบระบบการต่อต้านอากาศยานขีปนาวุธต่างๆของอิสราเอลหน่อยนะฮะยิงมาทั้งอาวุธระดับถูกแล้วก็ระดับแพงนะฮะยิงมาถล่มทลายเลยทั้งตัวโดรนนะที่ยิงมาเป็น projectile นะยิงขึ้นไปวิถีโค้งแล้วตกลงมาแล้วก็ยิงเป็น cruise missile มีทั้งโดรนด้วยนะปะปนกันอะทั้งแบบถูกแบบแพงนะฮะปนกันมาประมาณ300เซตถึงแม้ทางอิสราเอลจะป้องกันอยู่นะฮะแต่ว่า มีรายงานออกมานะงบประมาณที่ใช้ในการต่อต้านครั้งนี้นะฮะสูงมากเลยนะสูงมากเลยทำให้บางคนนะในโซเชียลมีเดียก็มีการแซวกันนะว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะทำให้อิสราเอลต้องเสียเงินจำนวนมากในการป้องกันขีปนาวุธชุดนี้นะอะไรประมาณนี้มีการแซวกันแต่ไม่รู้แหละอันนั้นคือการแซวกันนะแต่ท่าทีของตัวอิหร่านเองเนี่ยก็มองว่านี่คือเจ๊ากันแล้วนะฮะก็คือจะไม่มีการโจมตีต่อจากนี้อีกถ้าอิสราเอลไม่โจมตีกลับนะครับแต่ว่ามันจะได้ซะที่ไหนนะฮะเพราะว่าสายเหี่ยวอย่าง เนทันยาฮูเนี่ยก็บอกแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการตอบโต้กลับแน่นอนทีนี้การตอบโต้กลับเนี่ยผมไปอ่านวิเคราะห์มานะครับว่าการตอบโต้กลับเนี่ยมันอาจจะเป็นด้วยกัน3รูปแบบด้วยกันนะฮะอาจจะเป็น1เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะ1เนี่ยคืออาจจะใช้การลอบโจมตีผู้นำอิหร่านแทนนะฮะหรือว่าอาจจะเป็น2เนี่ยใช้วิธีการโจมตีไปยังกลุ่ม proxy นะฮะกลุ่มพันธมิตรของทางอิหร่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮามาสฮูตีหรือไม่จะเป็นฮิสบอลเลาะห์อะไรเงี้ยโจมตีไปตรงนั้นนะฮะสองแบบแรกเนี่ยผมมองว่าเขาก็ทำกันอยู่แล้วนะฮะเขาก็ทำกันอยู่แล้วไม่น่าจะมันน่าจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนการตอบโต้สักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือการ จริงๆมันมี4อย่างนะอย่างที่4ก็คือเปิดฉากต่อสู้ไปเลยเปิดสงครามไปเลยนะฮะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบละมุนละม่อมหน่อยแล้วไม่ต้องเปิดฉากต่อสู้เนี่ยมีทั้งหมด3ทาง1ก็เมื่อกี้บอกไปแล้ว2บอกไปแล้ว3เนี่ยเขาก็มีการพูดถึงการไปโจมตีตรงโรงงานปฏิกรณ์ในผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านแทนอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่ง ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะถ้าจะไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับนิวเคลียร์ตรงนั้นนะฮะงั้นแบบที่3จะน่ากลัวสุดนะฮะหรือไม่ก็แบบที่4ก็เปิดฉากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำน่าจะต้องจับตามองแหละว่าทิศทางนะการตอบโต้ที่บอกว่าจะตอบโต้เนี่ยแน่นอนเราพูดไปแล้วนี่ว่าจะตอบโต้แล้วจะตอบโต้แบบไหนเนี่ยมันก็ต้องเลือกสักทางหนึ่งนะฮะเลือกยังไงเพื่อให้ คนที่สนับสนุนตัวเองนะฮะทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนเนทันยาฮูเองหรือว่ากลุ่ม cabinet เองเนี่ย โอเคนะฮะไม่ทำให้เขารู้สึกว่านี่น้อยไปหรือมากไปแล้วก็ทำยังไงเพื่อให้กลุ่มสนับสนุนนอกประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็EU เนี่ยรู้สึกพอใจนะว่าเตือนแล้วนะก็ยังโอเค ไม่ถึงขนาดรับไม่ได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ยากมากกว่างั้นทองคำเนี่ยน่าจะจับตาดูตรงนี้นะฮะ ถ้าผ่านสัปดาห์นี้ไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะสบายใจได้ทองคำอาจจะมีปรับฐานหน่อยนะแต่ว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นผมว่าก็อาจจะ ชูดต่อนะครับสำหรับทองคำก็ตอนนี้ก็มีการประชุมนะครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือการประชุมครั้งที่3ของรัฐมนตรีอิสราเอลนะฮะที่ cabinet เราคณะรัฐมนตรีเนี่ยว่าตรงจะเอายังไงนะสงสัยประชุม2ครั้งแรกยังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ประชุมครั้งที่3นะว่าจะ response อิหร่านอย่างไร ก็รอดูนะครับผลสรุปบทสรุปอาจจะออกมาเร็วๆนี้นะเพื่อนๆ